ขอให้รวยวันหวยออก อยากจะบอกว่าให้รวยให้รวย จะแทงบนหรือว่าแทงล่าง จะตัวตรงหรือว่าเคียงข้าง แทงทุกครั้งให้มีแต่รวยกับรวย ให้มีแต่รวยกับรวย เมืองไทยยุคพัฒนา มีรถไฟฟ้าขาวหน้าตาสวยๆ หนุ่มๆก็หล่อไม่เบาคอยอที่อวดขาวมันดังอาหมวย อาซอหรือว่าอาเฮีย เมียน้อยอาเสียก็ยังชอบแทงหวย ก็ยัง
ทักทายสบายดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับผม ทนายแดงนะครับ ในช่วงกฎหมายใกล้ตัวกับทนายแดงเช้าวันนี้วันเสาร์เช่นเคยนะครับ วันศุกร์น้อย วันเสาร์น้อย <laughs> วันศุกร์ก็คือวันเสาร์น้อยเนาะตามสไตล์ของผมที่เปรียบเทียบนะครับ และวันนี้ก็ เป็นวันที่ 16 แห่งชาติ เป็นวันสำคัญแห่งชาติ นะครับ เดือนหนึ่งก็มีวันสำคัญ 2 วัน 16 เนาะเป็นวันอะไรครับอำนวยอวยพรกันไปแล้วขอให้โชคดีนะตอนเช้าก็ฟังเพลงอำนวยอวยพรกัน เดี๋ยวตอนเย็นช่วงทนายแดงชวนคุยชวนคิดก็ คงจะฟังเพลงอีกโหมดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ <laughs> ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ อ้าวสำหรับข้อกฎบัตรกฎหมายวันนี้ก็จั่วหัวเรื่องอะไรครับนะ เรื่อง เป็นห่วงผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร จังหวัดนนทบุรีเอาเป็นห่วงแกทำไมไม่ใช่ญาติโกโหติกาผมหรอกนะครับ ในฐานะเจ้าพนักงาน นะในฐานะเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจอะไร ผู้มีอำนาจที่จะพิจารณา คำขอ ของประชาชนนะที่จะ ชุมนุมเรียกร้องในเขตพื้นที่ นะตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะ นะกฎหมายการชุมนุมสาธารณะนั่นแหละนะครับ เนาะ กรณีนี้เนี่ย มันมีข้อเท็จจริงว่า เมื่อ วันที่เท่าไหร่ล่ะ นะเนี่ยเมื่อต้นเดือนตุลาคมนี่เองนะครับ วันที่11ตุลาคม นะ2563เนี่ยกลุ่มพี่น้อง ผู้ค้า นะสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าผู้ค้าลอตเตอรี่ นะเดินทางมาจากเมืองหลวงของลอตเตอรี่นั่นแหละครับ ก็คือ ที่เมืองเลยที่วังสะพุง ศรีวังใจห่อ พี่น้องชาวเมืองเลยเนี่ย นะรวมกลุ่มกัน นะครับ ก็ช่วงต้นเดือนเนาะคงจะได้ยินข่าวรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือความเป็นธรรม จากกองสลาก กองสลากก็มีสำนักงานอยู่ที่นนทบุรีนั่นแหละนะครับอยู่ในพื้นที่ของสภ.รัตนาธิเบศร์ นะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ สลากลอตเตอรี่เนี่ย มันแพงเหลือเกินผู้บริโภคอย่างเราก็คิดว่าแพงฮะ นะราคาก็80 บาทที่พิมพ์ไว้แต่ขายจริงๆโอ้โห100ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้นะ120บางเลขรางเลขดีๆ150 200บางคนถึงขนาดหน้ามืดซื้อ500ก็ยังจะซื้อเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและราคาอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ นะครับแต่ก็ขายกันเต็มบ้านเต็มเมือง นะส่วนผู้ค้าลอตเตอรี่อ้าวได้กำไรเยอะๆนี่ก็น่าจะดีจริงๆนะ รายย่อยที่เดินขาย ใช้แผงห้อยคอขายทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายครับเพราะไปรับมาอีกต่อหนึ่งจากยี่ปัวซาปัวมาอีกต่อหนึ่งฮะ นะจากราคาต้นทุน70 บาท 40 สตางค์ โอ้โหไม่รู้ผ่านกี่ไม้กี่มือกี่ยี่ปัวซาปัวครับกว่าจะมาถึงพี่น้องชาวบ้านที่ เดินขาย นะใส่แผงห้อยคอเดินขายนั่นนะครับ พวกเขาต้องซื้อมาด้วยราคาประมาณ90บางคนซื้อมาเป็น100ก็มีต้องขาย120อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะอันนั้นก็คือเป็นปัญหา นะของกลุ่มพี่น้องชาวบ้านละแม้จะขายแพงเกินราคานั้นก็อีกประเด็นหนึ่งครับผิดกฎหมาย แต่เขาก็เดือดร้อนครับอยากจะให้ รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือแก้ไขโดยเฉพาะกองสลากนะก็เลยนัดกันมาว่าจะ ส่งตัวแทนก็ตัวแทนอาจจะเยอะหน่อยนะเป็น100 200อย่างนี้เนาะหรือเป็นพันก็แล้วแต่นะครับเพราะจริงๆที่เมืองเลยเนี่ยมันเป็นหมื่นๆนะเรียกว่าเมืองหลวงของลอตเตอรี่นะครับนะเขาจะมาเขาก็เลยยื่นหนังสือนี่ครับนี่หนังสือ ก็ยื่นหนังสือนะเข้าใจว่าตามสิทธิ์เนี่ยตัวแทนเขาก็เลยยื่นหนังสือเพื่อที่จะขออนุญาตชุมนุม นะครับที่หน้ากองสลากนะยื่นต่อผู้กำกับนะครับเรื่องขออนุญาตชุมนุมเพื่อยื่นหนังสือเรียนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์นะอยู่ในเขตนนทบุรีนะครับ ด้วยเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่เนี่ยก็สรุปแล้วก็คือจะมายื่นหนังสือในวันที่19จะมายื่นหนังสือในวันที่19ตุลาคม ที่จะถึงเนี้ยนะครับโดยมีคนมาก็ประมาณสัก โอ้เขียนในนี้เยอะเลยนะเท่าไหร่เนี่ย 2-3 พันคนเลยเหรอครับ นะมีเครื่องขยายเสียง นะรถ6 70 80 คันอะไรก็ว่ากันไปนะมีรายละเอียดเกี่ยวกับว่าจะมายังไง นะครับจะมีเครื่องขยายเสียงหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพี่น้องก็ทำหนังสือตามนี้ นะครับปรากฏว่า มีคำสั่งของผู้กำกับใครชื่ออะไร ผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศรนะ พันตำรวจเอก ธีรรัตน์หรืออะไรเนี่ยนะครับ เขียน ก็ไม่ค่อยชัดเจนแต่ชื่อรู้สึกว่าจะชื่อธีรรัตน์นามสกุล เกียรติภาพเกียรติพจน์หรืออะไรเนี่ยนะอ่ะไม่เป็นไรเพราะเขาเขียนตัวหนังสือ นะเป็นลงบันทึกประจำวัน นะของตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรเนี่ย นะครับสรุปแล้วก็คือผู้กำกับ นะธีรวัฒน์หรือธีรวัฒน์เนี่ยนะครับสภ.รัตนาธิเบศรเนี่ยบอกว่า ไม่อนุญาต ให้มีการชุมนุมดังกล่าว จึงบันทึกไว้ ก็สรุปง่ายๆแค่นี้ฮะไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ไม่อนุญาต นะ ไม่อนุญาตให้ชุมนุมก็เลยมีคำถามครับ เนาะเป็นข้อกฎหมายนะครับ นะข้อกฎหมาย คำสั่งของผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศรนนทบุรีดังกล่าวนั้นที่ไม่อนุญาตนั้น ชอบหรือถูกต้องด้วยกฎหมายกฎหมายในที่นี้ก็คือ พระราชบัญญัติ ว่าด้วยการชุมนุมที่สาธารณะเนี่ยซึ่งหลายคนก็คงจะคุ้นหูกันดีแล้วนะโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่14 ตุลามาเนี่ยนะฮะ ชอบหรือไม่คำสั่งนั้นชอบหรือไม่ หรือบางคนคิดไกลไปถึงขนาดว่า หมิ่นเหม่ไหมเนาะผู้กำกับเนี่ยจะโดนมาตรา157ไหมฝ่าฝืนต่อกฎหมายไหม ทีนี้ จะได้คำตอบตัวนี้ก็คงจะต้องมาดูที่พรบว่าด้วยการชุมนุมที่สาธารณะ นะครับ นะพรบการชุมนุมสาธารณะปี 2558 นั้น นะกำหนดไว้โดยสรุปเลยง่ายๆครับ นะแม้แต่แบบฟอร์มนี่คือแบบฟอร์ม นะจะเป็นหนังสือของชาวบ้านยื่นไปก็ได้แต่แบบฟอร์มของทางราชการก็มีให้นะครับตามกฎหมายนี้นะฮะ แบบฟอร์มก็เขียนว่างี้ หนังสือแจ้งการชุมนุมสาธารณะเรียนหัวหน้าสถานีตำรวจอะไรเงี้ยนะเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานแล้วก็กรอกไปเนาะวัตถุประสงค์การชุมนุมชุมนุมเพื่ออะไรลักษณะการชุมนุมมีการเคลื่อนขบวนหรือไม่นะมีรถเครื่องเสียงจะใช้กำลังเครื่องเสียงไฟกี่วัตต์กี่วัตต์กี่อะไร เนาะ นี่นะฮะก็ลงชื่อผู้ขอผู้แจ้ง นะฮะ เอ้าหนังสือนี้เขาบอกว่าแจ้งการชุมนุมสาธารณะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะผมไปพลิกดูพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปี 2558 ไม่มีข้อกฎหมายใดเลยนะไม่มีข้อใดเลยนะมาตราใดเลยที่จะกำหนดให้อำนาจหัวหน้าสถานีหรือผู้กำกับเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับนะ เมื่อมีคนยื่นขอแล้วให้มีอำนาจ สั่งไม่อนุญาตนะ เหมือนกับกรณีผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์ กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้นะ สรุปแล้วนะครับท่านผู้กำกับไปดูดีๆนะ ผมก็ถามเพื่อนๆ ตำรวจหลายคนเนี่ยนะครับระดับผู้กำกับนะ ท่านดูได้อย่างพรบชุมนุมนะเขาก็ไม่ได้มีว่าไม่อนุญาตนะ เพื่อนหลายคนรวมทั้งผมเนาะ ก็จะบ่อยครั้งแหละครับใช้บริการ ตำรวจเนี่ยผู้กำกับยื่นขออนุญาตชุมนุมเนี่ยใช้บ่อยฮะโดยเฉพาะ ขาประจำอยู่ที่สภ.ขอนแก่นกับสภ.บ้านเป็ด เพราะต้องมีกิจกรรม อยู่เรื่อยเนาะ ผมก็ยื่นแจ้ง การชุมนุมสาธารณะ ก็มาพิจารณาข้อกฎหมายแล้วไม่ได้ให้อำนาจ ที่จะไม่อนุญาตนะ โดยหลักการแล้ว ไม่มีอำนาจที่จะไม่อนุญาตเว้นแต่ว่าการชุมนุมดังกล่าวนั้นจะไปชุมนุมอยู่ใกล้กับพระราชวังหรือตำหนักที่พำนักของ กษัตริย์หรือของราชวงศ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ในรัศมีที่ ไม่เกิน150 เมตร นะหรือว่าภายในทำเนียบรัฐบาลอยู่รัฐสภาหรือศาลอะไรพวกนี้นะมีข้อกฎหมายเขียนไว้โดยสรุปว่า นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ยังไม่ได้ให้อำนาจผู้กำกับโดยตรงที่จะสั่งไม่อนุญาต หากจะมีการชุมนุมที่มินเมที่อยู่ใกล้รัศมีไม่เกิน150 เมตรเนี่ยในพระราชวังพระตำหนักนะที่พำนักของ กษัตริย์หรือราชวงศ์ต่างๆเนี่ยนะหรือที่ ภายในบริเวณกฎหมายใช้คำนี้นะภายในบริเวณ นะพื้นที่ของรัฐสภาหรือทำเนียบรัฐบาลที่กำลังทำกันอยู่นี่ละมั้ง นะครับกรณีอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ให้กฎหมายผู้กำกับที่จะไม่อนุญาตนะจะต้องแจ้งเตือนก่อนครับ จะต้องบอกกล่าวแจ้งเตือน ผู้ที่ขอแจ้งขอชุมนุมนั้นก่อนว่าไม่ได้นะ ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงนะ คุณจะไปชุมนุมตรงนั้นไม่ได้ ต้องแจ้งก่อนนะฮะถ้าแจ้งไปแล้ว ทางฝ่ายผู้ที่ยื่นขอ ที่จะชุมนุมนั้นยังดื้อดึง นะครับ กฎหมายถึงให้อำนาจบอกว่า ไม่อนุญาตได้ห้ามการชุมนุม นะจริงๆกฎหมายใช้คำว่ามีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะห้ามการชุมนุม นะเมื่อแจ้งไปแล้วมันจะฝ่าฝืนมันจะไปกระทบกระทั่ง ต่อ กษัตริย์ราชวงศ์ นะครับดังที่ว่ามานี้นะ หรือว่ามันจะไปกระทบนะรัฐสภาก็ดีทำเนียบรัฐบาลก็ดี วัดเลยก็ดีหรือจะไปกีดขวาง นะสนามบินโรงพยาบาลไปใช้เครื่องเสียงอะไรพวกนี้ถ้าอยู่บริเวณพวกนี้ นะผู้กำกับแจ้งแล้วให้แก้ไขให้ย้ายให้เคลื่อนออก แต่ปรากฏว่าไม่ยอมที่จะแก้ไขเนี่ยผู้ชุมนุมนั้นก็ ถูกสั่งห้ามได้ อันนี้ให้อำนาจนะครับแต่ว่ากรณีเขามายื่นคำร้องขอ นะชุมนุมแล้วก็ห้ามเลยเนี่ยกรณีของผู้กำกับรัตนาธิเบศรนะครับนนทบุรีเนี่ย นะแค่คำสั่งบอกว่าไม่อนุญาตแค่นั้นเอง ไม่ได้แจ้งเหตุผลเลยว่าอยู่ในเขตรัศมี150 เมตรของพระราชวังหรือตำหนักหรือที่พำนักต่างๆของราชวงศ์ของกษัตริย์หรือไม่ นะครับหรือมีเหตุผลกลใดที่ไม่อนุญาตเนี่ยคือไม่ได้แจ้งโดยเหตุผลเลยผมก็เลยฟันธงไประวังนะครับ เจ้าพนักงานเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเนี่ยไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้เนี่ยนะครับ นะ ไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้แล้วไปใช้อำนาจเนี่ยลุแก่อำนาจเนี่ยระวังจะโดน157นะคุณหูกันดูดีอยู่ใช่ไหมครับ157นะเราเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่มีเหตุผลเลย มีนเมนะจำไว้เป็นบทเรียน นะ เนี่ยถ้าเพื่อนตำรวจใครที่ฟังอยู่ตรงนี้ นะ ก็แชร์ไปที่ผู้กำกับหน่อยก็แล้วกันนะสภ.รัตนาธิเบศรเนี่ย เตือนสติแกหน่อย นะครับก็เป็นห่วงกัน เดี๋ยวพี่น้องชาวบ้านเห็นได้ยินข่าวบอกว่าไม่แน่นะเขาอาจจะ ลองแจ้งความจับดูก็อาจจะเป็นคดีตัวอย่างดูก็ได้นะ บางที นะไปพูดเฉยๆ มาไลฟ์สดเฉยๆในโลกไม่จำบางที นะชาวบ้านอาจจะเป็นที่จะต้อง ลองของ ลองกฎหมายดูนะ กรณีอย่างนี้นะฮะลองเดินเข้าไปที่สภ.รัตนาธิเบศรแล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันร้องทุกข์ไว้ นะครับ157ไหมผู้กำกับเนี่ยนะครับไม่ใช่ยุยงส่งเสริมนะกระซิบเบาๆครับนะ บางทีโลกมันไม่จำเราไม่จือไม่จำกัน ไม่สำนึกนะไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่ บางคนนะไม่ใช่เฉพาะตัวเนี้ยนะ ลุ นะแก่อำนาจเกินกว่าอำนาจเนี่ย แล้วก็สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆกฎหมายฉบับนี้ก็บอกไว้ ถ้าไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง นะของผู้กำกับหรือเจ้าพนักงานที่สั่งนั้นก็ให้อุทธรณ์ นะอุทธรณ์ไปยังผู้บังคับบัญชาเหนือกว่า นะระดับผู้กำกับเหนือกว่าผู้กำกับก็คงจะเป็น กองบังคับการนะครับผู้บังคับการ นะครับอุทธรณ์ไปผู้บังคับการก็ต้อง นะตอบอุทธรณ์นั้นแจ้งผลอุทธรณ์ภายใน24ชั่วโมง อันนี้คือกฎหมายนะครับแต่ว่าพี่น้องอยู่เมืองเลยจะต้องเดินทางตะเวนตะลอนไปที่นนทบุรีกรุงเทพ ต้องไปแจ้งในสร้างภาระให้กับชาวบ้านเป็นเพราะ เจ้าหน้าที่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายสร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชน เนาะอันนี้ก็พูดไปตามกฎหมายกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะใส่อารมณ์ความรู้สึกมากเกินไป นะครับกรณีนี้ว่าจะพูดหลายวันแล้วว่าจะพูดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการชุมนุมวันที่13 14แล้ว นะครับเพราะพี่น้องกลุ่มนี้ก็ได้ประสานงานกันหัวหน้ากลุ่มก็ได้ประสานมาให้คำแนะนำต่างๆไปตามข้อกฎหมายตามสิทธิ์เนาะ นะแต่ว่าช่วงนี้มันมีสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงเทพนะไม่ใช่นนทบุรี นะครับพรบชุมนุมอะไรทั้งหลายอาจจะมาใช้ไม่ได้เนี่ยบางท่านบางคนคงไม่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเขามีพรบชุมนุมนี่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งห้ามคือที่ผมพูดเนี่ยเป็นพูดเรื่องข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น <laughs> ตั้งแต่ก่อนออกพรก เนี่ยคำสั่งประกาศฉุกเฉินของนายกเนี่ยฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพนะจริงๆนนทบุรีไม่เกี่ยวกับกรุงเทพ นะยังใช้พรบชุมนุมอยู่ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะมันเป็นข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนู่นวันที่10วันที่11นู่น นะครับนะก็เลยเอามาพูดชี้แนะชี้นำในข้อกฎหมายให้ฟังกันนะครับเนาะกลุ่มพี่น้องลอตเตอรี่ พี่น้องชาวเมืองเลยพี่น้องสี่วังใจฮ้อเนาะทางวังสะพุงเด้อฟังไว้เด้อ <laughs> นะก็ลองไปปรึกษาหารือกันดูใช้สิทธิตามกฎบัตรกฎหมายนะครับนะท่านสจ.โก้อ่ะแค่นี้แหละครับวันนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันแล้วกันเย็นวันนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ